เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่า เธอยังนึกถึงวันเก่า
ต่ายชุติมาเคลื่อนไหวสตอรี่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังทำเอาแฟนๆแห่ให้กำลังใจสนั่นเรียกว่าตอนนี้นะคะฮอตสุดๆไปเลยสำหรับคุณแม่คนสวยต่ายชุติมาทิปนาถที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะก็กลายเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด อีกทั้งความสวยนะคะก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเรื่องเฉพาะเรื่องหัวใจความรักนะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างลุ้นตามติดตามกันอย่างสนั่นนะคะว่าเธอนั้นเนี่ยมีคนในใจบ้างหรือยังหรือบ้างก็เชียร์ให้เธอกับอดีตสามีพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาคบกันอีกครั้งหลังจากมีการปล่อยโมเมนต์ภาพครอบครัวออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นอยู่บ่อยครั้งมาพักหลังนะคะจะเห็นคุณแม่ต่ายเนี่ยแชร์สตอรี่เรื่องความสัมพันธ์หรือว่าคำคมเกี่ยวกับชีวิตคู่และก็เรื่องราวความรักความสัมพันธ์บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวหรือว่าจะเป็นเคล็ดลับการครองคู่หรือว่าจะเป็นเรื่องความผิดพลาดของชีวิตคู่ซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยโยงไปว่าแม่จะสื่อถึงอดีตสามีไหมหรือว่าแม่เนี่ยจะเปิดใจมีรักครั้งใหม่หรือเปล่าและล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story อีกครั้งนะคะเป็นการแชร์โพสต์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังว่ามันต่างกันมากนะคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมากับคนที่ทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียคุณไปเพราะคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมานั้นเขาอาจจะชอบคุณมากแต่ยังไม่รู้จักคุณดีแต่สำหรับคนที่พยายามรักษาคุณเพื่อไม่ให้คุณเดินจากไปนั้นไม่ได้แค่ชอบหรอกแต่ว่ารักมากลองย้อนกลับมามองตัวเราเองว่าในชีวิตเรามีคนที่ทำทุกอย่างเพื่อรักษาคุณไว้ไหมและสตอรี่ต่อมานะคะมีข้อความว่าเมื่อมีคนพูดว่ากินข้าวหรือยังเหนื่อยไหมวันนี้แค่นี้ก็เก่งมากแล้วมีเรื่องเครียดอะไรก็บอกได้นะพร้อมกับการ์ตูนนั่งร้องไห้งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับสงสัยขึ้นมาเลยว่าพักหลังๆมานี้นะคะแม่ต่ายเนี่ยมักจะแชร์โพสต์หรือว่าคำพูดเกี่ยวกับความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ความผิดหวังอยู่บ่อยครั้งนี่เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของความรักครั้งใหม่หรือว่าแม่เนี่ยจะสื่อถึงอดีตสามีหรือเปล่านะหรือว่าต้องการที่จะสื่อถึงใครหรือว่าจะเป็นเพียงการแชร์บทความแง่คิดดีๆเท่านั้นเองแล้วก็มีแฟนคลับของแม่ต่ายนำสตอรี่ของแม่ต่ายนะคะไปแชร์ใน TikTok แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจแม่ต่ายมากมายเช่นกอดกอดค่ะแม่ต่ายชุติมาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอกอดกอดแม่ต่ายค่ะ FC รักแม่ต่ายถ้าเขาจะลืมก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะเพราะเห็นว่าพยายามทำทุกอย่างแล้วทำดีที่สุดถ้ายังไม่เห็นความพยายามไม่เห็นค่าของเราอย่าไปเสียดายค่ะต้องรักตัวเองแล้วค่ะแม่ต่ายทำดีที่สุดแล้วค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ต่ายผ่านพ้นไปให้ได้กับทุกๆเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่า เธอยังนึกถึง
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ